นิทานพยัญชนะไทย พอพาน พังพรกับแพะ พังพรเป็นเพื่อนกับแพะ แพะพายเรือไปเยี่ยมพังพร บ้านพังพรอยู่บนเกาะเล็กๆ แพะกับพังพรกินข้าวด้วยกัน พร้อมกับพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน มีเรื่องพูดคุยกันมากมาย แต่หลังจากอาหารค่ำพังพรรู้สึกปวดท้องมาก แพะจึงพาพังพรไปพบแพทย์ แพทย์ตรวจดูอาการ แล้วบอกว่าพังพรอาหารเป็นพิษ พังพรต้องนอนพักดูอาการ โดยมีแพะอยู่พูดคุยเป็นเพื่อน เมื่อพังพรหายดีแล้ว แพะก็พายเรือไปส่งพังพรที่บ้าน